ทุกคนรีวิวห้องพักนะคะที่จีรังรีทรีฟนะคะที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นห้องน้ำนะคะ Took zaa พักอยู่เป็นกระท่อมนะคะเหมือนเป็นกระท่อมแต่ว่า โอ้แบบดีมากเลยทุกคนนี้เป็นห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ500 บาทจองผ่าน Agoda นะคะ ถูกมาก คืนละ500 บาทนะคะ ดีมากทุกคน เนี่ยตอนนี้เชียงใหม่นะคะวันนี้มาวันเข้าพรรษานะคะ11กรกฎาคมนะคะ ฝนตก ใบเขาเรียกใบอะไรอะตับอะไรคล้ายๆคล้ายๆตับจากอะเออเป็นแบบเนี่ยเลยนะ ตอนนี้เข้าห้องน้ำไงเนี่ยเป็นตับ ไม่แน่ใจว่าเป็นใบจากหรือใบอะไรของทางเหนือค่ะคล้ายๆใบจากอย่างนั้นนะคะ อูดีมากนะคะที่ จีรังรีทรีฟนะคะเข้ามาที่อำเภอแม่ริมนะคะ โอ้แบบคือเราจองผ่าน Agoda ได้ราคา500อ่ะ ดีมากฝรั่งมาพักเยอะมากนะคะดูแบบอันนี้คือห้องน้ำของเขานะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็แชมพูเขาหอมมากเธอมันเป็นเครื่องหอมหรืออะไรไม่แน่ใจอ่ะ เนี่ยมันหอมมากจีรังอ่ะ หอมมากๆแชมพูอ่ะหอมมากหอมจนแบบว่าแบบ หอมแบบ หอมแบบอโรมาหอมแบบหอมแบบประทับใจมากๆเลยอ่ะอยากให้มานะคะ500 บาท ห้องหนึ่งนอนได้2 คนอ่ะมี2 เตียงอ่ะเออ แต่เราไม่รู้ว่าถ้า walk in มาจะเท่าไหร่ไงน่าจะไปดูที่ เพจเขาได้โอ้โหแบบสุดยอดมากที่แม่ริมเชียงใหม่เลิศมาก